สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของนโยบายการรักษาความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ ความมั่นคงของระบบสารสนเทศแนวโน้มในอนาคตนะครับผม โอเคนะครับ ในเรื่องของความมั่นคงและความปลอดภัยของ สารสนเทศนะครับ หรือว่า information security นะครับ คืออะไรเนาะ นะครับ ก็คือความมั่นคงความปลอดภัยนะครับ ก็คือกระบวนการในการยับยั้งและก็ป้องกันภัยคุกคาม นะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับนะ พูดง่ายๆคือมันจะเกิดขึ้นกับระบบสารสนเทศนะครับ การให้บริการแล้วก็ ในเรื่องของนะครับนะข้อมูลนะครับนะ หรือว่าสารสนเทศนะครับนะสารสนเทศก็คือข้อมูลที่นำไปสามารถนำไปตัดสินใจได้นะครับ ซึ่งจะผ่านกระบวนการนะครับ ก็คือการนำข้อมูลเข้านะครับนะแล้วก็ process นะครับนะคือประมวลผลแล้วก็ output นะครับ output ออกมากลายเป็นสารสนเทศนะครับ หรือว่า information นะครับนะ ที่จะมีประโยชน์ต่อองค์กรหน่วยงานนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะ ข้อมูลนะครับนะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับนะความมั่นคงและความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับนะก็คือกระบวนการในการยับยั้งนะครับนะ แล้วก็ป้องกันนะครับนะ ภัยคุกคามต่างๆนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับข้อมูลสารสนเทศนะครับนะ ทีนี้แนวทางในการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับนะสารสนเทศเนาะในไซเบอร์นะก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ใหญ่ๆนะครับนะก็คือแนวทางรักษาความมั่นคงปลอดภัยส่วนบุคคลนะครับนะหรือว่า personal นะครับนะคนทั่วไปนะครับนะสิ่งที่ต้องระวังเนาะก็คือหนึ่งนะครับระมัดระวังในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับนะเพราะว่า อินเทอร์เน็ตก็คือเป็นโลก คือพูดเป็นสาธารณะนะครับนะก็ต้องมีการระมัดระวังนะครับนะ ความเสี่ยงต่างๆนะครับในการที่จะใช้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน โซเชียลมีเดียนะครับนะ การใช้รหัสผ่านนะครับนะ การใช้รหัสผ่านก็ ให้มีการนะครับนะ ใส่รหัสผ่านอย่างน้อย 8 ตัวนะครับนะ แล้วก็ มีการเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 1 เดือนนะครับ หรือว่า 30 วันนะครับนะ ติดตามข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับนะตลอดจน การไม่ส่งต่อข้อมูลที่ รับยืนยันนะครับหรือเกี่ยวข้องนะครับนะ ทีนี้แนวทางในการรักษาความปลอดภัยความมั่นคงไซเบอร์นะครับของหน่วยงานนะครับนะ ในหน่วยงานนะครับก็จะมีการตรวจสอบนะครับและยืนยัน สิทธิ์ในการเข้าระบบนะครับนะ แล้วก็การป้องกันเว็บไซต์สำคัญนะครับโดยสามารถขอรับให้บริการได้ที่นะครับนะ Thai Search นะครับนะหรือว่า ETDA นะครับนะ หลีกเลี่ยงนะครับการเข้าเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมนะครับนะ ระมัดระวังความเสี่ยงจากการเปิดไฟล์นะครับนะจากโซเชียลมีเดียนะครับโซเชียลมีเดียก็พวก Facebook นะครับนะ Instagram นะครับนะหรือพวก Twitter นะครับนะบางทีก็จะมีพวกล่อเอาข้อมูลเรานะครับหรือว่ามีการส่ง Messenger เข้ามานะครับนะเป็นการหลอกนะครับก็เรียกว่า phishing นะครับนะเป็นการตกปลานะครับ เช่นหลอกให้เรา บอกว่านะครับนะเราได้รับอนุมัติในการยืมเงินนะครับนะ 30,000 บาทอย่างนี้นะครับนะมีลิงก์ให้กดเข้าไปนะครับนะ แล้วก็ให้ใส่ข้อมูลนะครับถ้าเราใส่ข้อมูลเข้าไปนี่ก็คือเป็นเหยื่อเลยนะครับเป็นเหยื่อของ ผู้ไม่ประสงค์ดีนะครับนะ แล้วก็ในองค์กรในหน่วยงานนะครับนะ ก็ จะมีในการเขาเรียกว่ามีการ ตั้งระบบนะครับนะมีการเก็บล็อกไฟล์นะครับ อย่างน้อยก็คือ90 วันนะครับ90 วันนะครับนะ90 วัน ก็คือเหตุการณ์ต่างๆเนาะนะครับนะก็ต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับนะ ถ้าเป็นหน่วยงานหรือว่าองค์กรนะครับนะ แล้วก็ ในหน่วยงานนะก็ต้องมีการส่ง รายชื่อนะครับนะกรณีเกิดเหตุภัยต่างๆนะครับอย่างจริงจังนะครับ ก็อันนี้นะครับแนวทางในการป้องกันความปลอดภัยไซเบอร์นะครับสำหรับองค์กรหรือว่าหน่วยงานนะครับนะ ทีนี้ภัยคุกคามนะครับนะอันนี้ทบทวนนิดนึงนะครับภัยคุกคามก็คืออะไรนะครับนะ ก็คือนะครับ การกระทำนะหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเนาะนะครับ ที่ทำให้ระบบสารสนเทศไม่มีความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับนะ ถามว่าที่มาของภัยคุกคามมาจากอะไรบ้างนะครับนะแน่นอนครับมาจากคนนะครับนะ คนเช่นการตั้งรหัสผ่านที่ง่ายเกินไปนะครับนะ อันที่2เกิดจากฮาร์ดแวร์นะครับนะ ฮาร์ดแวร์นะครับก็คือพูดง่ายคือความผิดพลาดที่เกิดจาก อุปกรณ์ต่างๆนะครับนะ เช่นฮาร์ดแวร์มีปัญหานะครับซอฟต์แวร์นะครับนะ นอกจากนี้นะครับภัยที่เกิดจากธรรมชาตินะครับนะเช่น ไฟไหม้น้ำท่วมแผ่นดินไหวนะครับนะ ก็เป็นภัยคุกคามที่เกิดขึ้นนะครับนะ อันนี้แนวโน้มนะแนวโน้มของภัยคุกคามต่อระบบสารสนเทศนะครับ ถ้าดูตามกราฟนี้นะครับนะกราฟนี้เนาะนะครับนะจะเห็นว่า นะครับนะกราฟนี้นะครับนะภัยคุกคามก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆปีนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ ยิ่งเทคโนโลยีมีความทันสมัยเท่าไหร่นะครับนะ ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นต่อระบบสารสนเทศก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ทีนี้สาเหตุของภัยคุกคามนะครับนะว่าสาเหตุของภัยคุกคามนี้มาจาก อะไรบ้างนะครับนะที่เกิดการขยายตัวนะครับ ก็หนึ่งก็คือแนวโน้มของ การประยุกต์ใช้ ICT ต่างๆมากขึ้นนะครับนะเพิ่มมากขึ้นเนาะ ทุกอย่างถูกควบคุมโดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ จำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องนะครับนะ ก็แน่นอนครับก็จะมีทั้งคนไม่ดีนะครับนะคนไม่ดีกับคนดีเนาะในทุกสังคมนั่นแหละนะครับ ในสังคมอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งคนไม่ดีนะครับคนดีนะครับนะ ถามว่า นะครับ มันก็มีทั้งคุณประโยชน์นะครับอินเทอร์เน็ตนี่มีประโยชน์มากๆนะครับนะแต่ก็มีโทษนะครับนะ เราต้องศึกษานะครับนะแล้วก็ระมัดระวังนะครับเรื่องของภัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับนะ เครื่องมือนะครับในการสร้างภัยคุกคามนี่หาง่ายบนอินเทอร์เน็ตนะครับนะบนอินเทอร์เน็ตนะ หาง่ายมากครับนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเอาตัวโปรแกรมต่างๆมาใช้ได้นะครับนะ แต่ว่าก็จะมีผลกระทบต่อตัวเราเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ เครื่องมือต่างๆนี้นะครับง่ายมากแล้วเพียงแค่คลิกเมาส์นี่ก็ใช้ได้แล้วนะครับนะแต่ว่าเราจะเป็นเหยื่อนะครับนะ หรือเราจะถูกโจมตีหรือเราจะไปโจมตีเขานะครับก็เราก็ต้อง ศึกษาหาความรู้นะครับนะ แล้วก็เรื่องของการขาดความใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยนะครับอันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ ภัยคุกคามที่มีต่อสาระข้อมูลสารสนเทศนะครับมีแนวโน้มขยายตัวเนาะนะครับ ทีนี้ของประเภทภัยคุกคามนะครับนะก็จะมีแบบ passive นะครับแล้วก็ active นะครับ passive หมายถึงว่า เช่นนะครับมีการแอบดูข้อมูลระหว่างการส่งนะครับนะไม่มีข้อมูลนะครับนะแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ยากต่อการจับนะครับนะ ป้องกันได้นะครับตัวอย่างเช่นนะครับนะตัว passive ก็จะมี sniffer นะครับ sniffer นี่เป็นตัว โปรแกรมนะครับนะที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำการ หลอกล่อนะครับนะหรือว่ามีการดูข้อมูลนะครับนะ พวก social engineering นะครับนะ Wiretap นะครับนะ social engineering ก็จะพวกเป็นพวก phishing นะครับนะ การ หลอกนะครับเหยื่อนะครับเหมือนกับตกปลานะก็ล่อปลานะครับนะแล้วให้เหยื่อ นะครับนะเป็น คนที่ให้ข้อมูล จากนั้นก็ดักเอาข้อมูลไปนะครับนะ ทีนี้พวก Active นะครับนะจะมีแบบ Active กับ Passive เนาะนะครับ ถ้าเป็นแบบ Active ก็คือ มีการแก้ไขนะครับนะง่ายต่อการจับนะครับ แล้วก็ ป้องกันยากนะครับ ตัวอย่างเช่นไวรัสนะครับ ไวรัสต่างๆ ทุกวันนี้มี เยอะมากนะครับนะ ใน 1 วันนี้นะครับนะตัวไวรัสคอมพิวเตอร์นะจะเกิดขึ้นมาประมาณ 300 ชนิดนะครับนะ พวก worm นะครับนะ worm เนี่ยนะครับนะหรือพวกโทรจานนะครับโทรจานคือการแอบนะครับ การดักเข้ามานะครับนะ คือพูดง่ายๆคือการซ่อนตัวนะครับนะในโปรแกรมต่างๆนะครับ เมื่อติดตั้งลงไป ก็จะทำออกมานะครับนะโปรแกรมนั้นก็จะทำงานนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับนะ เราทราบมาแล้วว่าภัยคุกคามมีแบบ passive กับ active นะครับนะ active เนาะ ทีนี้ความสำคัญของ information security นะครับนะความปลอดภัยของ ระบบสารสนเทศ นะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับนะข้อมูลความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับนะช่วยให้ธุรกิจดำเนินได้อย่างต่อเนื่องเนาะ นะครับเพิ่มโอกาสในทางธุรกิจนะครับนะ ช่วยให้องค์กรมีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับนะ แล้วก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับนะมีลูกค้านะครับนะคู่ค้า ต่างๆนะครับนะให้เกิดความน่าเชื่อถือนะครับนี่คือความสำคัญของ Information Security นะครับผม อันนี้ภาพรวมของความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศนะครับนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของ ความปลอดภัยของสารสนเทศนะครับหรือว่า Information Security นะครับ นี่คือใหญ่เนาะ นะครับก็จะแบ่งเป็น2นะครับ1นะครับแล้วก็2นะ ในส่วนของ ที่1นะครับก็คือ Computer Security นะครับนะก็จะพูดถึงเรื่องของคอมพิวเตอร์เนาะก็จะมีเรื่องของฮาร์ดแวร์ นะครับซอฟต์แวร์นะครับนะฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์นะครับนะซอฟต์แวร์ก็คือพวกโปรแกรมต่างๆนะ ในการรักษาความปลอดภัยนะครับ Communication Security นะครับนะก็คือการติดต่อสื่อสารนะครับนะการติดต่อสื่อสารก็ จะมีการ แบ่งเป็น2เนาะ Transmission Security แล้วก็ Imaging Security นะครับนะก็คือพูดถึงเรื่องของนะครับ การ สื่อสารเนาะนะครับการส่งข้อมูลนะครับนะผ่านระบบการสื่อสารนะครับนะ ทีนี้ส่วนผสมความด้านความปลอดภัยนะครับความมั่นคงปลอดภัยจริงๆก็จะ มีอยู่3นะครับนะ3ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับนะก็จะมีเรื่องของ people นะครับคนนะครับนะมีส่วนเกี่ยวข้อง process นะครับก็คือ การประมวลผลกระบวนการต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับนะ สามสิ่งนี้นะครับนะเมื่อ ผสมกันนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ security นะครับนะ ครับออกมาเรื่องของความปลอดภัยนะครับนะ ทีนี้ภัยคุกคามนะครับนะแนวโน้มในอนาคตนะครับในปี 2563 นะครับจากศูนย์ปฏิบัติการ Security Operation Center นะครับของ Cat Cyber นะครับได้ พูดเรื่องแนวโน้มนะครับนะเรามาดูปีที่ผ่านมานะครับนะปี 2520 นะครับนะ ก็จะมี 5 อันดับภัยคุกคามนะครับนะที่เกิดขึ้นนะครับนะ ก็จะแบ่งเป็น 5 ส่วนเนาะนะครับนะที่ มีมากที่สุดนะครับนะมีมากที่สุดเรื่องของ Authent นะครับ Authentication นะครับ Fault นะครับนะหรือว่า Fail นะครับนะ อันที่ 2 นะครับเรื่องของ Spy Cost Activity นะครับนะ malware นะครับนะต่อมาเรื่องของ malware นะครับเรื่องของ Intrusion นะครับ แล้วก็ Recon นะครับนะ ก็จะแบ่งเป็น นะครับ 1 อันนี้คือ1นะครับอันดับ1นะครับอันดับ 2 3 4 แล้วก็5นะครับนะ มี 5 อันดับภัยคุกคามนะครับนะแต่ละ อันดับนะครับนะคืออะไรเนาะนะครับ ภัยที่เกิดขึ้นสูงสุดนะครับก็คือการตรวจพบสาเหตุมาจาก human error นะครับเกิดจากผู้ใช้งาน นะครับผู้ใช้งาน แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมนะครับการ ใช้ช่องทางต่างๆในการโจมตีนะครับเป็นช่องโหว่นะครับ แล้วก็ malware นะครับก็ยังเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆอยู่นะครับนะ ที่สามารถสร้างความเสียหายแก่องค์กรนะครับ นะครับ พวก เรื่องของความปลอดภัยต่างๆนี้นะครับนะก็จะมีมาจาก malware นี้เยอะพอสมควรนะครับการลักลอบเข้าไป การละเมิดนะครับนะ แล้วก็พฤติกรรมผู้ไม่หวังดีนะครับพยายามโจมตีอย่างเป้าหมายเนาะนะครับนะก็พวกนี้จะนะ จะโจมตีผ่านพอร์ตต่างๆที่เปิดไว้นะครับพวกระบบปฏิบัติการนะครับนะแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเป็นช่องโหว่ นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายคือพฤติกรรมพื้นฐานของการเจาะระบบของแฮกเกอร์เนาะนะครับนะ อันนี้จะเป็นภัยมาจากข้างนอกเนาะผู้ไม่หวังดีนะครับนะ พูดง่ายๆคือเป็นเหมือนโจรนะครับแอบดูลาดเราบ้านเรานะครับแล้วก็ มีช่องโหว่ที่ไหนนะครับนะก็จะเข้ามานะก็ขโมยของนะครับนะ เป็นพฤติกรรมที่ พูดง่ายคือเป็นเหมือน พวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับแต่เป็นการลักข้อมูลผ่าน เครือข่ายนะครับนะหรือผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับนะ อันนี้เปรียบเทียบนะครับนะว่า ใน การ โจมตีเนาะแล้วก็ภัยที่เกิดขึ้นในปี 2019 ถึงกับปี 2020 นะครับนะ ที่มีมากที่สุดนะครับเรื่องของ Authent เนาะนะครับนะการยืนยันตัวตนนะครับอันนี้คืออันดับหนึ่ง นะครับก็จะมีในเรื่องของนะตัว malware นะครับนะ suspicious code นะครับอันที่2 3เรื่องของ malware นะครับนะ malware พวกไวรัสต่างๆนะครับ แล้วก็4 5ตัว phishing นี้จะเริ่มมีเยอะขึ้นนะครับ phishing ก็คือการหลอกเอาข้อมูลนะครับนะเริ่มมี มากขึ้นนะครับนะ ทีนี้ภัยไซเบอร์ในปี 2021 นะครับนะทิศทางเป็นอย่างไรนะครับนะ ในปี 2021 นี้นะครับนะ ที่ ต้องระมัดระวังนะครับก็เรื่องของ phishing นะครับการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับนะ หมายถึงว่าการหลอกข้อมูลนะครับเป็นทางอีเมลอย่างเงี้ยนะครับหรือ เป็นการโจมตีผ่าน คลาวด์นะครับนะ พวกนี้จะเริ่ม หลอกเอาข้อมูลจากเหยื่อนะ <coughs> การโจมตีส่วนบุคคลนะครับนะก็จะเริ่มมี เป้าหมายหลักนะครับนะของภัยคุกคามที่เกิดขึ้นนะครับนะ การละเมิดส่วนบุคคลนะครับนะหรือ องค์กรข้อมูลต่างๆนะครับนะก็จะเริ่ม มีการโจมตีเป็นรายบุคคลนะครับนะคนสำคัญต่างๆนะครับนะ การโจมตีแบบ ransomware นะครับก็จะทวีความรุนแรงขึ้นนะครับแล้วตัว ransomware คืออะไรครับก็คือ พูดง่ายคือเป็นการโจมตีแบบ เขาเรียกว่าเรียกค่าไถ่นะครับ ที่เราได้ยินคำว่าไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับก็จะทวีความรุนแรงขึ้นในปี 2021 นี้ นะครับ นะก็จะมีในเรื่องของ นะครับ การใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับนะเพื่อที่จะมาล็อกเอาข้อมูลนะครับนะ ถ้าไม่จ่ายเงินมาก็จะไม่ยอมนะครับนะหรือจ่ายเงินก็ไม่ใช่ว่าจะได้ข้อมูลกลับมานะครับนะ อาจจะ ซึ่ง ปัจจุบันนะครับก็จะมีในเรื่องของการนำในเรื่องของ เงินดิจิทัลนะครับนะมานะครับให้จ่ายเป็นเงินดิจิทัลอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นลักษณะว่าเรียกค่าไถ่แล้วก็ ให้จ่ายเงินแล้วก็ไร้ร่องรอยนะครับนะติดตามยากขึ้นนะครับนะ แล้วก็แนวโน้มก็จะมีอาชีพ ด้านความมั่นคงนะครับ แล้วก็ด้านไซเบอร์นะครับนะไซเบอร์นี่จะเกิดขึ้น จะมากขึ้นนะครับนะ เพราะองค์กรต่างๆนี่จะต้องนะอาศัยเนาะ คนที่มีความรู้นะครับ ก็คืออาชีพทางด้านไซเบอร์นะครับนะ เรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนที่จะ เกิดขึ้นอีกนะครับ ก็เรื่องของระบบความปลอดภัยบนคลาวด์นะครับนะพูดง่ายคือ Cloud Security นะครับนะความปลอดภัยบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ก็คือเมื่อเอาข้อมูลขึ้นไปเนาะก็ต้องมีเรื่องของ การ จัดการนะครับนะเรื่องของความปลอดภัยนะครับนะ เพราะว่า นะครับข้อมูลต่างๆนี้เมื่อเอาขึ้นบน คลาวด์นี่นะครับนะก็เหมือนกับ จะต้องมี การรักษาความปลอดภัยที่ ดีนะครับนะ ก็ต้องมีระบบนะครับนะ ป้องกันนะครับนะการ ขโมยข้อมูลนะครับนะ เพราะองค์กรต่างๆเริ่มเอาข้อมูลขึ้นไปบนคลาวด์นะครับ ตัวระบบรักษาความปลอดภัยบนคลาวด์นะครับนะก็จะมี เทคโนโลยีเนาะนะครับ ต่างๆนะครับนะที่มีการพัฒนานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Cloud Security นะครับ จะแบ่งตามมาตรฐานโลกนะครับ เช่น ความมั่นคงปลอดภัยข้อมูลสารสนเทศนะครับ Cloud Security นะครับ การทำ Personality Identity นะครับ Information นะครับของผู้ให้บริการนะ Public Cloud นะครับ แล้วก็ Privacy Framework นะครับ มีการตั้ง เรื่องของความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ สัปดาห์นี้ก็ ในเรื่อง ของนะครับนะ ต่างๆนะครับนะที่พูดมานะครับ ก็ สรุปนะครับนะสรุปคร่าวๆเนาะนะครับนะ ในสัปดาห์นี้นะครับนะก็จะพูดถึงเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับนะ นโยบายเนาะการรักษาความปลอดภัย สารสนเทศนะครับ แล้วก็ความมั่นคง ของระบบสารสนเทศแนวโน้มในอนาคตนะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม